กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Mena อีกแล้วในช่องของ Mena S.I.L.D 321 Punthamon วันนี้จะมารีวิวกล่องสุ่มหมูเด้งเช่นเคยนะคะ นี่หน้าตาเป็นนี้เลย หมูเด้งน่ารัก นี่หมูเด้ง เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไง เป็นน้องหมูเด้งจริงๆหรือเปล่า หรือว่าได้เป็นตัวอื่นอีก นี่คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ โอเค ขอร้องแหละอย่าเป็นหมู ขอร้องแหละเป็นหมูเด้งนะ หมูคากิมั้ง ไหนดูสิข้างในเป็นตัวอะไร Oh my gosh ทุกคนเป็นหมูเด้ง <laughs> หมูเด้งเกาะโทรศัพท์เหรอ เฮ้ย น่ารักอะ ทุกคนเราได้เป็นหมูเด้ง น่าจะเกาะโทรศัพท์นะเนี่ย น่ารักมากเลย แล้วก็มีอะไรมาแถมมาให้ก็ไม่รู้ แต่น้องหมูเด้งน่ารักมากเลยเนาะ เนี่ย ดูหมูเด้งสิ หน้าตาประมาณนี้นะคะ หมูเด้งเกาะโทรศัพท์ แต่ไม่ได้เกาะโทรศัพท์ ไม่มีโทรศัพท์ นี่ คลิปนี้มาสั้นๆ แค่ 1 นาทีเอง เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นการรีวิวอะไรก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาคลิปสั้นๆ บ๊ายบาย